สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Life Secret กับนิชากรนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ที่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนไทยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ รวมไปถึงสถานการณ์บ้านเมืองน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ politics นะคะ การเมือง protest ต่างๆนะคะ มีการต่อต้านต่างๆ รอบโลกนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างก็รายการอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารในส่วนของการเงินนะคะ รอบโลกก็ตอนนี้นะคะผุดรายการขึ้นมาเยอะมากก็ ตอนนี้น้องก็ดำเนินรายการคนเดียวอยู่นะคะ เป็น content creator นะคะ ที่จะมาให้ความสุขแล้วก็ให้ท่านติดตามข่าวสาร ก็เช้าๆนี้ก็จะมาสรุปให้ฟัง แล้ววันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในส่วนของเออแฟชั่นโชว์นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวพอดูเสร็จนี้นะคะ เราก็ตามไปดูได้เลยนะคะ จะมีการถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube นะคะ เป็นสารคดีเกี่ยวกับเอ่อแฟชั่นนะคะ วันนี้น้องก็นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แฟชั่นนะคะ เฮ้เฮ้ <laughs> นะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ ก็สังคมแฟชั่นสังคมในเมืองต่างๆ แฟชั่นในจุดกำเนิดมันอยู่ที่ประเทศอะไรคะ ส่วนใหญ่นะคะ fashion week ไปอยู่ที่ไหนคะ ฝรั่งเศสนะคะ ฟรานซ์นะคะ หรือว่าประเทศอิตาลีนะคะ ก็สังเกตว่าคนจะเรียนเป็นดีไซเนอร์กันเยอะมากนะคะ อันนี้พี่นิกก็แฟชั่นสไตล์ลุคของเอ่อ ผู้หญิงทำงานนะคะ แต่ว่าแอบมี ดีไซน์นิดนึงนะคะ ก็เป็นแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็ แต่ว่าจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่แต่งตัวดีรูปร่างดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะ แต่งตัวได้แต่งแฟชั่นอันไหนก็ได้นะคะ อันนี้นี่ก็ให้ดูนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะแฟชั่นที่ที่วันนี้นี่จะนำเสนอเนี่ยปกปิดมาร่างกาย เยอะขนาดนี้นะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะแฟชั่นที่นี้จะนำเสนอนะคะ เป็นแฟชั่นของการทำกราฟิกบนร่างกายนะคะ เนื้อหนังมังสาของเราแล้วก็ใช้ร่างกายเราเป็น เอ่อ เป็นเอ่อเสื้อผ้านะคะ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันคุณผู้ชายน่าจะชอบคุณผู้หญิงก็น่าเรียนรู้ไว้นะคะว่าแฟชั่นตัวนี้ณปัจจุบันนะมันมาถึงโลกเราแล้ว แล้วก็มาถึงในยุคของเราถ้าใครเคยดูนะดูหนังเรื่อง Hunger Game นะคะ ที่ผมมันมีสีต่างๆนะคะ แล้วก็แต่งตัวสีผ้าเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะ ชิดสายไปเลยค่ะ วันนี้มาดูแฟชั่นตัวใหม่แล้ววิวัฒนาการของ tattoo แล้วก็แฟชั่นเนื้อหนังมังสาหรือว่า bodysuit ร่างกายของเราไปจนถึงการทำชุด swimming pool ชุดนี้ยังไม่สามารถเดินออกถนนได้นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามนะคะ อีก ห้า นาทีเจอกันค่ะ ถ่ายทอดสดนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์